ดอกไม้ขึ้น เต็ม สนามหญ้าหน้าบ้านนะคะทุกคน ดอกหญ้าขึ้นเต็มเลยจ้ะ ดอก ดอก เอ่อ หญ้า หญ้า เอ่อ หญ้าหูแมวนะคะทุกคน นี่ งาม งามหลายคือดอกฟันสิงโตนี่แหละ เนาะ มันดอกฟันสิงโตเลยนะคะ แต่มันจะเล็กกว่านะ งามหลายจ้ะ เต็มสนามหญ้าหน้าบ้านเลยนะคะ อ่อนๆนุ่มนิ่ม สวยมากค่ะทุกคน เจอแล้วค่ะทุกคน ผักอีกหนึ่งชนิดที่กินได้นะคะ นอกจากหญ้าหูแมวแล้วนะ อันนี้เป็น เป็น หญ้าหูแมวนะคะ ทุกคนเป็นวัชพืช จะมีขนนะ มันจะมีขน นี่ ช่วงนี้ดอกกำลังเยอะนะคะ ทุกคน ดอกเขากำลังบานเยอะเลย สวยๆเลยจ้ะ เต็มสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ นู่น เต็มไปหมดเลยจ้ะ หญ้าหูแมว เจออีกผักอีกหนึ่งชนิดที่กินได้นะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้จ้า จำชื่อไม่ได้อีกแล้วเด้อค่ะนี่ แต่ศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ มันกินได้นะคะทุกคน นี่ใบเขาจะ ใบเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะ ใบจะ มีขนแต่ขนสั้นกว่า ขนน้อยกว่าหญ้าหูแมวนะคะ แล้วก็ยอดเขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยจ้ะทุกคนนี่ ยอดเขาจะขึ้นมาอย่างนี้ ก้านดอกเขานะ แล้วก็จะมีใบข้างๆออกมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีช่อดอกเล็กๆขึ้นมา แล้วก็จะมี ดอกเป็นช่อขึ้นมาอย่างนี้อีก บางอันก็จะมีสองดอกสามดอกนะ อันนี้ก็ขึ้นมาสี่ดอกตรงปลายตรงยอดเขานะคะ นี่ อันนี้ก็ยอดเล็กๆเขานะคะนี่ ยอดดอกเขานะคะ ทุกคนก็จะเป็นดอก เป็นกอเป็นใบ ใบมันก็จะออกแบบ มันกึ่งๆคล้ายๆฟันสิงโต นะ แต่มันจะเล็กกว่านะคะ ทุกคนจะมีขนาดเล็กกว่า ฟันสิงโตนี่ ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อื่นจะมีใหญ่กว่านี้ไหมนะ แต่ว่า สายพันธุ์ที่ที่นางกำลังศึกษาดูเนี่ย อันเนี้ยต้น หญ้าพันธุ์เนี้ย มันก็จะมีแต่ประมาณนี้นะคะ ขนาดนี้นะ นางไม่รู้ว่ามันจะใหญ่กว่านี้ได้อีกไหม ถ้าเกิดว่าเราปลูกแล้วก็ดูแลมันอย่างดี อาจจะอาจจะโตกว่านี้แล้วก็ใบใหญ่กว่านี้นะคะ ทุกคน นี่ แล้วก็ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เขายังไม่ นี่นี่ดอกที่มันบาน กำลังเจอแดดค่ะทุกคน แดดกำลังจะออกนะ มันก็จะมีดอกขึ้นมา คล้ายๆดอกหญ้าหูแมวนะคะ แต่มันก็จะมีขนาดเล็กกว่านะ นี่นะจ๊ะ เล็กมากค่ะทุกคน แต่มันจะขึ้นเป็นช่อนะ มันจะขึ้นเป็นช่ออย่างนี้ นี่นะคะ กินได้นะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังนางจะศึกเอ่อถ่ายให้ดูใหม่แล้วก็ลงชื่อให้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนก่อนไปทำงานนะคะ มาเจอก่อนสามีจะตัดหญ้าสนามอ่าตรงสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะทุกคน เจอหญ้าชนิดนี้พอดี แต่คงไม่มีเวลาได้เก็บนะคะทุกคน ต้องไปทำงานก่อนเดี๋ยวสามีอุ้งจะตัดหญ้าหน้าบ้านนะคะ วันนี้งานงานของคุณสามีคือตัดสนามตัดหญ้าสนามหญ้าหน้าบ้านนะแต่มีแต่ดอกไม้เต็มเลยค่ะทุกคนดอกไม้ ต้นดอกหญ้าหูแมวนะคะเต็มเลยจ้ะ cat ear นะคะทุกคน ต้น cat ear นี่นะจ๊ะเขาก็จะขึ้นตามขึ้นได้ทุกที่นะคะทุกคน อันนี้ตรงตรงลานจอดรถนะคะหญ้าหูแมวค่ะ เป็นดอกสวยงามมากเลยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ